แต่งตัวสวยไปไหนวันนี้ก็ได้เวลาทานอาหารมื้อเย็นนะคะจะบอกว่ากินอาหารที่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะทุกคน เพราะว่าดูสภาพผมของดิฉันคือลมมันพัดอะเวลาเราจะกินอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องหากิฟหรือว่าอะไรมาติดสักนิดนึงนะ เพราะว่าด้วยความที่จันทบุรีอยู่ติดริมหาดเพราะฉะนั้นลมก็จะแรงพอสมควรเลยแหละ และก็วันนี้ก็จะมีอาหารวันนี้ก็จัดส้มตำนะคะ แล้วก็แซลมอน แล้วก็มีข้าวผัดกะเพราด้วยนะ คืออาหารทะเลอะยังไงมันก็สดใหม่อร่อยอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ วันนี้ก็มาทานกันที่ใกล้ๆกับโรงแรมก็เปลี่ยนร้านนิดนึงนะ ก็จะเป็นร้านที่อยู่บริเวณใกล้ๆริมหาดนะคะ บรรยากาศดีพอสมควรเลยนะคะ บรรยากาศดี แล้วเวลาทานอาหารเสร็จแล้วต้องทำหน้าแบบ Amazing แบบนี้ ทำหน้าแบบฟินๆแบบนี้ เจ้าของร้านอาหารเขาจะได้เห็นแล้วเขาจะแบบเออประทับใจรู้สึกแบบเออ ลูกค้ากินอาหารแล้วแบบเอออร่อยฟินอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้มีความสุขนะคะ อันนี้คือเป็นเคล็ดลับเลย จริงๆแล้วคืออร่อยจริงๆนั่นแหละอร่อยมากๆข้างหาดนะคะ ก็จะมีสตรีทฟู้ดขายมีหมูกระทะด้วยมีชาบูด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบกินนะคะ แล้วก็ชอบไอศครีมร้านนี้มากเลย คือบอกรายละเอียดไว้อย่างชัดเจนครบถ้วนนะคะ ไม่ต้องพูดอะไรเยอะเพราะค้ามีหน้าที่ทำอย่างเดียวนะคะ เพราะบอกรายละเอียดหมดแล้ว วันนี้เอเลือกเป็นไอศครีมกะทินะคะ ก็มาทะเลแล้วก็ต้องกินไอศครีมสักหน่อยนะคะ ฟินมากค่ะ ทานข้าวแล้วก็ต้องทานหวานนะคะ